สวัสดีครับ บริษัท Tenergy Innovation จำกัดนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปการสอนดาวน์โหลดซอฟต์แวร์นะครับ Arduino IDE ที่ใช้ในการเรียนนะครับ ก็หลักๆเลยก็จะแบ่งเป็นสามคลิปนะครับ คลิปแรกนี่จะเป็นคลิปการดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับที่ใช้ในการเขียนซอฟต์แวร์นะครับ คลิปที่สองนะครับจะเป็นการสอนดาวน์โหลด library นะครับ แล้วก็ install ตัว library นะครับ แล้วก็คลิปที่สามจะเป็นคลิป test board นะครับ เบื้องต้นนะครับบอร์ด Tiny สามสิบสอง ของเรานะครับ เปิดโปรแกรม Google Chrome ขึ้นมานะครับ พิมพ์คำว่า Arduino นะครับ .cc นะครับ enter ครับ นี่จะเป็นเว็บไซต์ที่ใช้ในการดาวน์โหลดนะครับ ก็ไปที่ซอฟต์แวร์ครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เราจะใช้ซอฟต์แวร์ชื่อว่า Arduino IDE นะครับ สองจุดศูนย์ อาร์ ซี นะครับ ให้ทุกคนกดที่ Win สิบ and Never หกสิบสี่ บิตได้เลยนะครับ กดไปปุ๊บ ก็ให้กด just download เลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็จะได้ไฟล์แบบนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนไปที่ไฟล์ที่ดาวน์โหลดเมื่อกี้นะครับสำหรับโปรแกรมนะครับ Arduino IDE นะครับก็ไปคลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ กด I agree เข้าไปนะครับ แล้วก็ next ครับ install ครับไว้ที่ไหนนะครับ นี่ผมไว้ใน drive C นะครับ user นะครับ app data นะครับ ก็แล้วแต่ว่าทุกคนจะเลือกเอาลงไว้ที่ไหนนะครับ แล้วกด browse เข้าไปแล้วก็ install ได้ปกติเลยนะครับ เมื่อเราทำการ install เสร็จนะครับ ให้ทุกคนเปิดโปรแกรมขึ้นมานะ แล้วก็ไปที่ไฟล์ครับ preference ครับ คลิกเข้าไปเลย ทุกคนจะเห็นคำว่า additional board นะครับ manager ยู อาร์ แอล นะครับ ให้ทุกคนเปิดคลิกตรงนี้ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็นำ path นะครับ เดี๋ยว path เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะทำการแปะไว้ให้นะครับ ให้ทุกคน copy มาครับ แล้วก็เอามาวางได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ เวลาเราเสียบบอร์ด Tiny เข้าไปนะครับ มันจะมีเป็นก็เรียกเป็นบอร์ดนะครับ ให้เราเลือกนะครับ เราก็จะทำการ connect ซอฟต์แวร์กับตัวบอร์ดให้รู้จักกันได้นะครับ โอเคไปนะแล้วก็กดโอเคครับ แล้วก็กดปิดเปิดโปรแกรมใหม่ เมื่อทุกคนปิดเปิดโปรแกรมใหม่นะครับ ให้ทำการไปที่ Board Manager นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ คลิกเข้าไปครับ พิมพ์คำว่า esp นะครับ สามสิบสอง นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ให้ทำการ install ได้เลยนะครับ เมื่อ install เสร็จนะครับ จะเห็นว่า successfully นะครับ ต่อมานะครับให้ทำการเสียบสายตัวบอร์ด Tiny เข้ากับโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ของทุกคนนะครับ แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยให้เช็คดูกันว่า พอเสียบแล้วเนี่ยมีพอร์ตใหม่ที่เพิ่มเข้ามาไหมครับ โดยการไปที่ Device Manager ครับ แล้วก็ไปดูพอร์ตตรงนี้นะครับ com and L T P ครับ อย่างทีนี้ที่ผมเสียบเข้าไปนะครับ เป็น คอม เจ็ด นะครับ ก็เราต้องจำตัว COM ตัวนี้ไว้นะครับ ว่าเป็น COM อะไรนะครับ ต่อมามาที่โปรแกรมครับ มาที่ Tool ครับ เลือกพอร์ตครับ เมื่อกี้ผมเป็น คอม เจ็ด ใช่ไหมครับ ให้ก็เลือก คอม เจ็ด ครับ ทุกคนคงงงว่า เอ๊ะทำไมของผมเป็น Node เอ็ม ซี ยู ขีดสามสอง เอส นะครับ ให้ทุกคนคลิกเข้าไปตรงนี้เลยครับ แล้วก็ select other board ครับ ต่อมาครับพิมพ์ไปว่า node นะครับ พิมพ์คำว่า node นะก็ขึ้นมาแล้วเป็น node เอ็ม ซี ยู สามสอง เอส นะครับ ก็กดโอเคนะครับเดินดูก่อนโอเคก็เช็คดูพอร์ตก่อนนะครับว่าถูกต้องไหมนะครับ ก็กดโอเคไป ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แสดงว่าโปรแกรมของเราถูก setup ให้เชื่อมต่อกับบอร์ด Tiny เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นคลิปการสอนดาวน์โหลดตัว Library นะครับสำหรับเจ้าตัวบอร์ด Tiny สามสิบสองครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ